สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพินพร ชาวิวัฒน์ เป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงกนกพร ชาวิวัฒน์ ซึ่งเรียนอยู่ห้องสอวน และเด็กหญิงกนกกร ชาวิวัฒน์ ซึ่งเรียนอยู่ห้องกิฟแมท แต่ทั้งคู่เนี่ยเรียนหลักสูตรคณิตศาสตร์ เนื้อหา เหมือนกันนะคะ คณิตศาสตร์ที่โรงเรียนสตรีวิทย์เนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็เข้มข้นมาก เพราะฉะนั้นเด็กๆอ่ะจะต้องมีความตั้งใจในการเรียนค่อนข้างมาก แต่เนื่องด้วย โรงเรียนน่ะมีคุณครูที่คอยเอาใจใส่อย่างดีมาก ทำให้เด็กเข้าใจเนื้อหาและการเรียน ได้มากขึ้น นอกจากนี้โรงเรียนเนี่ยยังมีโครงการ เข้าค่ายดาวรุ่ง การสอบทีเด็ด การเรียนเพิ่มเติม สำหรับผู้ที่สนใจ ในการเข้าแข่งขันสพฐ สอวน IJSO ซึ่งโรงเรียนก็ให้การสนับสนุนอย่างดี จึงอยากแสดงความยินดีกับผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่เด็กๆได้เข้ามาเรียนโรงเรียนสตรีวิทย์ ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนจะได้ประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ